ราศีธนู 15-30 เมษายน 64 นี้นะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองกำลังแย่ๆ เข้ามาฟังได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้คุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหรือคุณจะมีข่าวดีนั่นเองค่ะ แต่ว่าข่าวดีของคุณนั้นจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงิน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และทุกคลิปค่ะ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ ดูเพื่อเตรียมตัวรับมือและแก้ไขหากว่าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ขออนุญาตแจ้งล่วงหน้าให้เลยนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในเดือนในราศีธนูค่ะ และคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด อย่าลืมนะคะว่าดูดวงอย่างมีสตินะคะ และนี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของคุณแต่เพียงคนเดียวเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ 15-30 เมษายน 64 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ หลังจากที่กลับจากการพักผ่อนหยุดยาวนะคะ จะโชคดีมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยบ้างหรือไม่ เพราะว่าหลายๆท่านนี่กระเป๋าแบนกันแล้วนะคะ หรือว่าการงานของคุณนั้นจะดีขึ้นบ้างไหม หลายๆท่านก็คงกำลังวิตกกังวลอยู่มากเช่นเดียวกันกับ2เรื่องนี้นะคะ อยาก จะให้มีสิ่งดีๆเข้ามาบ้าง บางท่านนะคะ แอบคิดในใจเลยนะคะว่าอยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือบ้าง หลายๆท่านก็น่าเห็นใจ เพราะว่าแย่ทุกเรื่องนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตบอกเรื่องของการงานให้ก่อน การงานของคุณอยากจะบอกว่าชาวราศีธนูโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำในช่วงนี้นะคะ เริ่มงานก็เหนื่อยและวุ่นวายเลยค่ะ เรียกได้ว่าเริ่มต้นก็เริ่มเหนื่อยเลยนะคะ แทนที่จะ ค่อยๆทำใช่ไหมคะ เริ่มต้นทำงานแทนที่จะ ค่อยๆทำ เคลียร์ แบบคล้ายๆกับว่าค่อยๆเคลียร์เบาๆซอฟๆทำแบบสบายๆที่ไหนได้เริ่มงานมาปุ๊บงานเร่งงานด่วนวิ่งชนคุณเลยนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูเรียกได้ว่านั่งปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว จากนี้ไปนะคะ เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยค่ะ หากใครที่เข้ามารับฟังนะคะ ทั้งงานที่จะต้องจัดการแก้ไขกับอุปสรรคกับปัญหา ในช่วงนี้ ใครที่ทำงานประจำให้เตรียมตัวเหนื่อย รับรองว่า คุณนั้นไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างแน่นอนนะคะ หยุดยาวมาละ เริ่มงานนี่ก็ เตรียมตัวเหนื่อยค่ะ ย้ำเลยนะคะ2รอบ3รอบ และในช่วงนี้นะคะ ใครที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่นั่นเองนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานค่ะ ดวงงานเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีธนู หากไม่ได้งานประจำก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มอบหมายงานพิเศษให้ทำนะคะ เรียกได้ว่าโอ้ถือว่าดีเลยนะคะ หรือไม่ก็จะมีงานพิเศษเข้ามาช่วยคุณในช่วงนี้ พอให้ได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยรองานหลักไปก่อนนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าดวงเรื่องของการงานเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ชาวราศีธนู แต่มันอาจจะไม่ทันอกทันใจบางท่าน เพราะว่าบางท่านใจร้อนอยากให้มาเร็วๆเร็วๆแต่ว่าการดีขึ้นของคุณนั้นจะเป็นการค่อยๆดีขึ้น จะไม่หนักหน่วงเช่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะใครที่ผ่านมาเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ปัญหาในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีแต่คุณจะสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่างานจะติดขัดในช่วงนี้ มีปัญหาบ้างแต่คุณจะสำเร็จในที่สุดเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หากใครที่ต้องการ หางานพิเศษนะคะ บางท่านทำงานและสามารถรับงานพิเศษได้นะคะ ให้คุณติดต่อคนที่เคยร่วมงานกับคุณ หรือว่าคนที่เคยให้งานคุณทำนะคะ ในช่วงนี้เขาจะช่วยเหลือคุณได้ค่ะ บุคคลเหล่านี้ดวงมาก็ต้องควบคู่กับการเดินเข้าไปหางานด้วยนะคะ จึงจะสำเร็จในช่วงนี้คุณมีดวงจะสำเร็จนะ หากคุณเข้าไปหางาน หากเขานั้นไม่ช่วยเหลือคุณโดยตรงนะคะ เขาก็จะช่วยเหลือชี้แนะแนวทางให้แก่คุณได้นะ ไปตรงนั้นสิ ไปตรงนั้นสิ รับรองว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับท่านที่ตกงานรองานอยู่นะ บอกได้เลยว่าคุณจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะ จบเรื่องของการงานเป็นอันว่าการงานของคุณนั้น ถึงแม้ว่าเปิดงานมาคุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะรอด และใครที่ตกงานรองาน หากคุณนั้นจะไม่ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานประจำ แต่อย่างน้อยๆในช่วงนี้คุณก็จะไม่เหงาและจะไม่ว่างนะคะ คุณจะมีงานพิเศษเข้ามาที่สำคัญจะมีรายได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะคะ งานไม่มีแต่ว่าปากท้องเราก็ต้องกินต้องใช้ ทุกวันนั่นเองนะคะ ทีนี้มาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้าง หลายๆท่านนี่สงสัยแล้วนะคะว่าการเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การเงินของคุณนั้นหมุนเงินหนักมากๆนะคะ ขอใช้คำว่ามากๆด้วย สลับกันไปสลับกันมา เอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้น เอาตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้ เรียกได้ว่าได้มาจ่ายไป อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ในช่วงนี้บางท่านถึงขั้นที่ว่าต้องกู้ยืมมาใช้ก่อนก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ฟังแล้วบางท่านแอบคิดในใจนะคะว่าเอ๊ะ ค่าใช้จ่ายเยอะอย่างนี้มันไม่มีให้จ่าย แล้วคุณจะมีเงินเข้ามาบ้างไหมนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะ โชคลาภของคุณมีนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละท่านแต่ละอย่างที่จะบอกต่อไปนี้จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ พื้นฐานดวงบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูจะได้โชคลาภจากในลักษณะนี้นะคะ คุณจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะแต่ว่าบางท่านโชคเงินมาจากได้งานพิเศษข้อนี้ถือว่า เป็นโชคด้วยนะคะมีคนช่วยเหลือแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือคุณก็มีดวงที่จะได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะการเงินของชาวราศีธนูในช่วงนี้การเงินของคุณนั้นอยู่ในช่วงของเงินหมุนก็จริงนะคะแต่คุณนั้นจะรอดทุกเรื่องค่ะเพราะบางท่านทำงานอย่างเดียวไม่มีงานพิเศษทำนั่นเองนะคะบางท่านบอกก็ทำงานอย่างเดียวจะเอางานที่พิเศษที่ไหนมาใช่ไหมคะเป็นอันว่าคุณรอดนะคะจะมีเหตุให้ได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยได้ทันเวลานั่นเองค่ะพอถึงเวลาจริงๆนะคะชาวราศีธนูคุณจะหาทางออกได้ทุกครั้งค่ะจะไม่มีคำว่าทางตันสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะจำเอาไว้นะคะว่าคุณจะรอดนะ ในช่วงนี้รายจ่ายของชาวราศีธนูในช่วงนี้จะหมดไปกับคนในบ้านหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะอยากบอกว่าในช่วงนี้คุณมีดวงจะได้ของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้านด้วยหรือไม่ก็มีดวงที่จะได้ซื้อสิ่งของที่อยากจะได้นะคะเห็นไหมคะหากคุณมีเงินซื้อก็แสดงว่าคุณจะต้องมีเงินเข้ามือมาอย่างแน่นอนนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะหากใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าเยอะนะคะเพราะว่าโชคจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนแล้วก็คำว่าโชคลาภการได้มาก็จะไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันด้วยนะคะรายจ่ายงานสังคมของคุณก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกันในช่วงนี้นะคะหากคุณเข้าไปเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินสำหรับบางท่านไม่มั่นใจไม่กล้าในช่วงนี้คุณมีดวงที่จะสำเร็จนะคะหากคุณกล้าที่จะเข้าไปขอผ่อนผันหนี้สินนะคะเป็นอันว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้รอดทุกเรื่องทั้งงานและเงินค่ะ บอกให้ย้ำให้ตรงนี้เลยว่า คุณรอดอย่างแน่นอนนะคะทีนี้หลายๆท่านคงอยากรู้ว่าหากอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคจะมาจากตรงไหนนะคะโชคลาภจะมาจากรถภายในบ้านของคุณค่ะคันไหนก็ได้นะคะไม่จำเพาะเจาะจงจะเป็นแค่คันของคุณรถภายในบ้านของคุณหากดวงจะได้คุณก็จะได้จากตรงนี้เลยล่ะค่ะเสี่ยงงวดต่อไปก็ยังทันนะคะถือว่าอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะก่อนวันที่15 3วันหลังวันที่33วันถือว่าอยู่ในช่วงเวลา 15-30 เมษายนเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีธนูขอเอาใจช่วยให้ทุกคนนั้นรอดพ้นและมีข่าวดีเข้ามาจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนนั้นได้เหมือนกันและได้เยอะๆเหมือนกันด้วยค่ะเป็นอันว่าการงานการเงินของคุณนั้นจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะชาวราศีธนูหากคุณไม่ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานคุณก็จะ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินเข้ามานั่นเองนะคะเอาใจช่วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ